ปู่เคยทำแบบนี้แล้วปู่ได้เก้างวดเลย
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่องนิวพาโชคน้องพาด้วยนะคะ วันนี้จะพามาตามปู่ฤาษีเดินดงนะคะท่านผู้ชมตามจนเจอนะคะ ได้ข่าวว่าปู่ให้แนวทางแม่นนะคะ วันนี้จะมาโทรสัมภาษณ์ปู่แบบสดๆเลยนะคะท่านผู้ชม ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แนวทางของปู่ฤาษีเดินดงจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ครับกล่าวนมัสการครับปู่
ได้ได้มันไหน
ครับปู่ปู่อันวันนี้ทางช่องก็จะโทรมาขอสัมภาษณ์แนวทางของปู่ลงช่องนะครับผม
ได้อยู่ได้ได้โอเค
ครับครับครับก็คือปู่อันวันนั้นเนาะผมก็ไปเจอกันที่งานบวงสรวงที่บ้านแม่ครูรดาใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
ครับปู่ก็มาร่วม
ปู่ปู่ได้ทักปู่ได้ทักอยู่ว่าใช่น้องนิวไหมใช่บอกใช่
ครับครับผมครับก็คือปู่นี่มาร่วมพิธีงานบวงสรวงของแม่ครูรดาใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่
อ๋อครับผมก็คือปู่ก็เป็นปู่ฤาษีใช่ไหมครับ
ปู่ฤาษีเดินดงฉายา
อ๋อปู่ฤาษีเดินดง
ใช่
อืมครับอืมปู่ฤาษีเดินดงนะครับปู่ปู่มีแนวทางแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องไหมครับ
มี
อ๋อครับปู่อืม
ได้ได้ได้สองวันนั่นแหละที่ได้
ครับครับ
มันไม่ใช่เลขนิมิตนะเป็นเป็นเลขฝันมีฝันว่าหลานมาบอก
คือ อ๋อฝันว่าหลานมาบอก
ใช่
ครับผมหลาน
นอนกลางวันนอนกลางวัน
ครับอืมครับก็คือหลานหลานปู่เป็นใครอะไรมายังไงถึงได้มาบอกเลขครับปู่
นอนหลานเขากำลังไปเรียนอยู่ตอนนี้ยังเรียนไม่จบหลานเป็นถ้าเป็นหลานสาว
อ๋อเป็นหลานสาว
ใช่
อืมก็คือว่าในลักษณะที่มาบอกนั่นมาเข้าฝันบอกใช่ไหมครับปู่
มามาเข้าฝันเหมือนเหมือนเหมือนเข้าฝันแหละเพราะว่านอนหลับ นอนหลับกลางวัน
ครับอืมนอนหลับตอนกลางวันมาเข้าฝันบอกบอกเป็นตัวเลยใช่ไหมครับปู่
บอกเลขบางทั่วเลขชัดเลยได้ยินเสียงจำได้ว่าเป็นหลาน
อ๋อ ครับอืมบอกบอกบอกยังไงบ้างครับปู่
อ่ ก็บอกเป็นตัวนั่นแหละ
อ๋อบอกเป็นตัว
ใช่
บอกตัวไหนครับปู่
บอกสองเก้าทีเดียว
บอกสองเก้าตัวเดียว
ใช่
อืมครับอืมครับผมขออนุญาตถามปู่หน่อยครับที่ผ่านมานี่แนวทางของปู่นี่เข้าบ่อยไหมครับปู่
อ๋อ
ช่วงนี้ปู่ตั้งแต่จำศีลมาสามเดือนยังไม่ครบไงถ้าจะครบก็ออกพรรษาโน่นถึงจะบอกได้
อ๋อ อ๋อครับ
ตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่เปิดดวงต้องปิดอยู่
อ๋อครับครับ
แต่ยังไม่ครบสามเดือน
ครับ
หลังล้างออกพรรษาแล้วนั่นแหละถึงจะจะรู้ว่ารางวัลที่หนึ่งยังไงยังไงเป็นของใครยังไงเขาว่า ที่ที่ที่รางวัลที่หนึ่งที่ที่ปู่เห็นนี่ว่า
อ๋อ
มันเป็นของคนอื่นเขาเขามีเจ้าของจองไว้หมดแล้ว
ครับ
มันไม่ใช่ของเรา
อ๋อครับครับ
อัน ทางบุรีรัมย์สิมีนำเขาบ่น้อจ้าปู่ทางนางรอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ออกพรรษาแล้วปู่ยังที่บอกว่าเป็น เป็นปู่เป็นเจ้าของมันมันมีชื่อของมันอยู่ในนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับโอ้ก็คือปู่นี่นั่งนิมิตเห็นหมดเลยใช่ไหมครับปู่
มันก็ไม่หมดเพราะว่าปู่ก็ยังไม่บรรลุธรรมถึงขนาดนิพพาน <laughs> จะยิรู้หมดื
อ มครับครับ
จะพูดเป็นไงก็ยังไม่รู้เพราะว่ายังยังอีกนานอีกระยะทางมันมันวัดไม่ได้ไง
อืมครับปู่อืมก็คือว่าบางทีก็เห็นเป็นตัวเลขอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่เมื่อก่อนนี่จะปู่จะนั่ง จะนั่งสมาธิไม่ไม่ได้แต่หัวค่ำปู่ไม่นั่งปู่จะนอนนอนอยู่ดิ่งจนถึงตีสองถึงจะนั่ง
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเงียบสงัดมันมันเห็นชัดแล้วมันไม่มีเสียงอะไรกวน
ครับอืม
แต่นานแล้วแหละหลายปีแล้วที่นั่งเห็น เห็นเด็กมันมันหยอกกันแล้วมันวิ่งไปวิ่งมามันก็เอาถ่านไปเขียนไอ้กำแพง
ครับ
มันเลขเป็นเลขสีดำผมก็ไม่เชื่อมันจะไม่ออกเพราะถ่านเขียนเนาะมันก็ดำเนาะ
ครับ
เด็กมันก็เขียนเจ็ดที่เจ็ด <laughs> ออกมาปู่ว่าก็ให้หัวหน้าไปไปซื้อไปซื้อให้หน่อยยี่สิบบาทแล้วอย่าซื้อหลาย
อืม
ก็ออกมาอร่อยก็ถูก
อ๋อครับปู่
เด็กนี่เป็นใครคะปู่
โอ้ยเด็กมันไม่รู้ลูกใครเด็กเด็กผู้ชายวิ่งเล่นหยอกกันไง
อืมครับ
ตามนิมิตมันเด็กชาวบ้านนั่นแหละ ไม่รู้ลูกใคร
ครับ
แต่นิมิตเห็นก็ก็แค่เราเห็นเนาะ
อ๋อครับถ้าเกิดว่าถ้าปู่นิมิตเห็นนี่แสดงว่าถูกสามตัวตลอดเลยใช่ไหมครับปู่
ก็มีครั้งครั้งที่สามตัวมีแค่นั้น หลังจากนั้นก็ ก็มีสองตัว
อ๋อครับครับปู่อืมครับ
แต่แต่บอกได้ที่ที่ที่พูดแต่แต่แรกว่า ให้ออกพรรษาก่อน เพราะว่าเราเรายังไม่ครบไตรมาสสามเดือนไง
ครับอืมก็คือถ้าปู่ออกพรรษาแล้วนี่จะแม่นเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
เดี๋ยวว่าติดตามยังไม่ยังไม่พูดไปก่อนเพราะว่าเรา มีอะไรต้องพูดตรงๆ ความจริงเป็นความจริงเราไม่พูด พูดเท็จไม่เอา
ครับปู่
โกหกไม่เอา
ครับ อืม ครับ ก็เลยว่า
มันมันก็ยุมันก็ยูทูบคนอื่นปลูกปลูกเปิดดูเหมือนกัน
ครับ
ใครพูดมากใครปล่อยเยอะใครพูดโวโอหานี่ก็ก็ปิดไม่ฟัง
อืมครับปู่
ประมาณนี้
ครับ ครับ
มีหลายรูปแบบเนาะ
ครับปู่
ไม่นิยมพารวยอย่างนี้นิยมพารวยไปพูดกับใครปู่ก็ฟัง
ครับ
การสัมภาษณ์การคุยการอ่าพูดจาหวานการเพาะนี่ก็ก็ใช้ได้
ครับปู่
หลักการพูดก็ต้องมีหลักการมีเหตุผล พูดกับคนสูงอายุหรือว่าวัยเสมอกันมันกับเรา
ครับปู่
เราอย่าไปตีเสมอเขาอย่าไป
ครับ
อย่าไปนั่งแทนโต๊ะเจ้านายที่ที่นั่งเราก็รู้ต่ำรู้สูงเนาะ
ครับปู่
นี่นี่แหละกาลเทศะจะได้เป็นคนดีผมก็เมื่อวานก็อยากจะดูดวงแต่ว่า มีคนเดียวมามามาขอดูเมื่อวาน
อ๋อ ครับปู่
ตั้งใจบอกแม่ครูว่าเงินที่ได้ค่าครูปู่ไม่เอายกให้หมดเลย
อ๋อ ครับปู่
ก็เลยช่วยไปพันกว่าบาทเมื่อวาน
ครับ ครับ
ซื้อผลไม้ซื้อธูปซื้อเทียน ก็ก็หมดนิดหน่อยมันไม่ถึงสองพัน
ครับปู่ อืม
อย่างอย่างงาน งานแม่ช่วยเยอะ
อ๋อ ครับปู่
นะ
ครับครับ
ตรงนี้ปู่ช่วยเยอะ
ครับ
งานงานที่ที่บ้านบ้าน
ครับ
ปู่ไปร่วมชอบไปแบบนี้
อืม ครับ ครับ อืม
ก็เลย
ครับ
กับน้องไม่รู้จักดี
ครับ ครับปู่
มันเจอกันหลายคนอยู่ที่รู้จัก
ครับ ครับ อืม ครับ สำหรับแนวทางที่ปู่ให้มา 29 ตัวเดียวใช่ไหมครับปู่
ตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อ ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ สามารถกลับหัวเป็น 26 ได้ไหมครับปู่
ได้เลขเก้ากระโดดได้
อ๋อ งั้นกลับหัวเป็น 26 ด้วยนะครับปู่
ได้หมดนั่นแหละมีแค่นั้นแหละที่กลับได้
อืมครับ ครับ ส่วนตัวปู่คิดว่าจะมีนิมิตฝันเพิ่มอีกไหมครับโค้งสุดท้าย
ยังยังบอกไม่ได้ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นมันเป็นของเทพเขา
อืม ครับ
เราไม่สามารถจะรู้ล่วงได้ แต่ว่า อยากแนะแนวให้ ให้นิวบอกคนที่มีโชคว่า ถ้ามีโชคแล้ว อย่าเอาเงินไปซื้อเหล้ากินนะ
ครับ
เงินนี่ต้องเอามาไหว้เทวดาสามคืนเอามาขึ้นเอง
อ๋อ ครับปู่
ว่าแล้วก็วิธีบอกก็บอกง่ายว่างวดหน้าลูก ลูกจะขอใหม่งวดงวดงวดนี้ลูกมีโชคแค่นี้ได้บูชาปู่ได้บูชาเทวดาให้เทวดาไปใช้จ่าย ให้เทวดาไปใช้หนี้ใช้สินงวดหน้าลูกจะขอใหม่
อ๋อครับ
อืม
ลูกเคยเคยทำแบบนี้
เคล็ดลับใช่ไหมคะปู่
ใช่ใช่เป็นเคล็ดลับไม่เคยบอกใครเลย
อืม ครับปู่ อืม ก็คือว่าทำแบบที่ปู่พูดบอกมาเมื่อกี้นี่ถูก 9 งวดซ้อนเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ วิธีก็ง่ายๆว่าตังนี่อย่าไปวางในคานที่เฉยนะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูข้ามหนี
ครับ
จะใส่สมุดก็ได้ใส่สมุดแนบแนบแนบใส่สมุดแล้วก็วาง
ครับ
ให้ครบสามคืนนะ
ครับปู่
แล้วก็มาใช้จ่ายถ้าเพื่อนฝูงว่าเอ้ยมึงถูกหวยเบอร์เบอร์ขอเรากินนี่อย่าให้นะ
ครับปู่
ไม่ให้อย่าให้มันผิดศีล
ครับ
ถ้าบอกว่าเอาขอซื้อขนมกินซื้อน้ำส้มน้ำหวานนี่ได้นี่ได้ให้ได้
ครับปู่
แต่คำแรกส่วนใหญ่จะเป็นมาขอเหล้านั่นแหละ
ครับ อืม
นี่เคล็ดลับ
ครับปู่ อืม ก็คือบอกว่าจะนำเงินที่ได้มาจากโชคลาภไปถวายเทวดาแบบนี้ใช่ไหมครับปู่?
ไหว้ปากแล้วก็บอกว่าตามภาษาชาวบ้านเราจะพูดภาษาชาวบ้านนั่นแหละไม่ต้องมีคาถาอะไรหรอก
ครับ
เพราะว่าวันนี้ลูกได้โชคลาภลอยจากท่านจากเทวดาเงินนี้ลูกจะขอบูชาสามคืนแล้วให้นำให้เทวดานำเงินนี้ไปใช้หนี้ใช้สินเนอะเทวดาก็เป็นหนี้เหมือนเราเพราะมันมีหลายชั้นในเทวดา
อ๋อ ครับปู่
มียากมีจนมีมีทุกชั้นเลยเทวดามี
ครับ
อยู่ในต้นไม้ก็อยู่ในต้นไม้ก็เรียกเทวดาก็เขาอาศัยกับต้นไม้
อ๋อ ครับ
เป็นนางไม้นางไม้กับนางไม้เทวดาเหมือนกันก็ต้นกล้วยกับมีนางจันนี่เป็นเทวดาเหมือนกัน
อ๋อ ครับปู่
อ่า
อืม ครับ ก็
แล้วและอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับอีกอย่างว่า
ครับปู่
อยากจะบอกเป็นวิทยาทานนะ
ครับ
เป็นมาเราไปทำบุญกรวดน้ำนี่พอเรากรวดน้ำเสร็จน้ำที่เรากรวดนี่ เราอย่าไปเทใส่ต้นไม้อย่าไปเทใส่กระถางอย่าไปเทใส่ปูนนะ
ครับปู่
ให้ไปเทใส่ดิน เพราะดินนี่เป็นนางธรณี
ครับปู่
ที่จะนำนำสิ่งที่เราจะอุทิศไปให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายไปถึงถึงผู้รับ
ครับ
แต่ถ้าไปใส่ต้นไม้ใส่กระถางนี่มันไม่ซึมเข้า มันไม่ไปไปให้ถึงมันว่าบุรุษปัจนีจะนำของไปให้ผู้รับไม่ถึงมือ
ครับปู่
เสร็จแล้ว ให้บอกชื่อด้วยว่าจะให้ใคร
ครับปู่
นะพ่อแม่เราชื่ออะไรบอกไปเลย
ครับ
บอกนางธรณีเลย เขาจะนำส่ง
ครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ปู่ไม่ฝันเพราะเป็นเป็นลูกสะใภ้ปู่ฝันว่า ที่ทำทำบุญมาทั้งทั้งหมดนี่ได้ได้รับครั้งเดียวเขาบอกอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับปู่
ไปก่อนนั่นก็เลยถามว่า เอาไปลดอะไรถึงไม่ถึงไม่ได้รับ เอาไปใส่ต้นโพเอาไปใส่กระถางเอาไปใส่ปูนอย่างนี้ไม่ได้
อืม ครับปู่
ต้องใส่ต้องใส่นางต้องใส่ดินใส่ดินเปล่าๆเนี่ยป่าหญ้าเนี่ย
ครับ ครับปู่
นี่คือนางธรณีเขาเขาก็นำส่งถึงเลย
ครับปู่
นะนี่เป็นเรื่องเรื่องที่มีคนมาบอก เป็นญาติอะไรของปู่เนี่ยบอก ก็เลยเชื่อว่าอ๋อที่เขาทำบุญมาเนี่ย
ครับ
ไม่เคยได้รับเพิ่งได้รับครั้งเดียว
อืม ครับปู่
ได้ได้บุญกฐินจะถึงนี่ ปู่จะปฏิบัติอย่างนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาว่า
ครับ
ค่ะ
ทุกปีปู่จะจะซื้อผ้าไก่เป็นส่วนตัวไปไปถวายที่ที่องค์กฐิน ไม่ไม่ใช่ว่า ทางวัดจะมีผ้าเก่าๆมาบูชาให้เราบูชา แล้วแต่ศรัทธาจะให้อย่างนั้นเราไม่ได้บุญนะ
ครับปู่
เราต้องซื้อผ้าไก่ของเราเป็นส่วนตัวไปอุ้มแล้วไปถวายกับมือเลย
ครับปู่
และงั้นถ้าเราจะช่วยทำบุญก็มีอีกยอดเงินต่างหาก
ครับ
อันนี้คือได้บุญคือมหากฐินนี่ปู่ไม่เคยขาด ปู่จะปฏิบัติไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อืม ครับปู่
ผ้าไก่ก็ไม่ไม่กี่ตังค์เพราะว่าชุดหนึ่งชุดใหญ่ก็ ที่นุ่งห่มได้พระนุ่งได้ก็ประมาณแปดร้อยไม่เกินนั้น
ครับ
นี่นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะได้บุญ
ครับ
ค่ะ ขอ
ปีละครั้งมันไม่ใช่ไม่ใช่งานประจำปีทุกปีทุกเดือนอย่างนั้นโบไม่ทำ
อ๋อค่ะ
ครับ
อืม
ขอถามที่ไปที่มาของที่ว่าปู่ฤาษีเดินดงนี่คือปู่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆมาบ่อยใช่ไหมคะปู่
ไม่ใช่ อ่า พอพอปู่ไปสวม สวมกับครูเนาะไปสวม
ค่ะ
เรียกว่า <coughs> ไปเป็นลูกศิษย์ครูพอครอบครูเสร็จ อ่าพ่อพ่อครูก็จะตั้งชื่อให้เลย
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
อาญาปู่ปู่ปู่มันจะมีหลายปู่ไม่ชื่อทุกทุกมีปู่ขาวปู่หน้าวัวปู่หรือสีตาไฟอะไร มันมันมีหลายหลายชื่อ
ครับปู่
แต่ละองค์ไม่เหมือนกัน
ครับปู่ อืม
นี่ก็มีงานปู่ฤาษีโลก อยู่ที่สารคามปู่เมื่อวานคุยกับปู่เทพอยู่
ครับ
วันที่ยี่สิบนี่ มาทั้งประเทศเลย
อ๋อ ครับปู่
งานใหญ่
ครับ ครับ อืม
ปู่ยังหนักใจว่า อ่าใครจะต้อนรับเราไหวไหม
อืม
ทั้งประเทศ
ครับปู่
แต่แต่ยี่สิบมันมันมีไหมถามนิวก่อนว่า อ่าอำเภอบึงกาฬที่สารคามมีไหม
อืม ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับปู่
ก็ถึงว่าเป็นไปอยู่ที่ไปที่บึงกาฬเนี่ยมันเอาบึงกาฬเป็นจังหวัดนี่ก็
อ๋อบึงกาฬเป็นจังหวัดค่ะปู่
อืม ครับเป็นจังหวัด
มันเป็นจังหวัดแต่อยู่สารคาม มันมีนี่ไอ้ไอ้ตำไอ้อำเภอนี่อำเภอบึงกาฬมันไม่มีดอกมันมี
อืม
อืม
รู้อยู่ทางขอนแก่นนู่น
อืมครับ
อาจอาจจะมีอยู่เนาะค่ะเป็นอำเภอเนาะค่ะ
ครับ
บึงกาฬอยู่
เพราะนั่งบอกว่าเป็นอำเภอก็บอกเคยได้ยินกูบอกบ่ได้ยินกูรู้จักเลยอำเภอเนี่ย
ครับ
บึงกาฬเป็นจังหวัด
อำเภอบึงกาฬ
ครับ ครับ
แต่แต่ปู่อยู่อยู่ตำบลกระสังเขาก็ยังงงด้วยกันว่า เอ้ามันมีตำบลกระสัง ไม่ใช่อำเภอกระสังนี่ไม่ใช่อยู่ตำบลกระสังบอก
ครับปู่
อยู่นี่อยู่ อยู่หลังเข้ามาอยู่
อ๋อ
เข้ามากิโลกว่าก็ถึงบ้านชื่อบ้านดอนหวายบ้านปู่
อ๋อ ครับปู่ครับ ครับ ขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ ปู่จะมีแนวทางโค้งสุดท้ายเพิ่มไหมครับปู่
วันนี้ยังบอกไม่ได้ เพราะว่าอีกหลายวันเนาะ
อืม ครับปู่ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณปู่นะครับ ที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผม
ขอให้โชคดี
ครับผม ครับ ขอบคุณปู่มากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมตัวเลขแนวทางของปู่นะคะ ก็สัมภาษณ์ปู่เป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม เป็นปู่ฤาษีนะคะท่านผู้ชม เตรียมแคปหน้าจอนะคะ ค่ะก็เป็นแนวทางของปู่ฤาษีนะคะ ฝันเห็นเขามาบอกเป็นตัวเลยนะคะสองเก้านะคะ ปู่ก็ให้กลับหัวเป็นสองหกด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายของปู่ฤาษีด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ